ต่อไปเป็นตัวอย่างการปรับปรุงพื้นที่นะครับสำหรับรับผู้ป่วยโควิด อันนี้เป็นแบบแสดงพื้นที่เดิมก่อนปรับปรุงนะครับ ส่วนที่เห็นกรอบข้างบนนี้ ด้านนี้ของเดิมเป็น ไอ ซี ยู ซี วี ที นะครับ ส่วนที่เป็นกรอบด้านล่าง อยู่ทางด้านนี้นะครับ เป็น ไอ ซี ยู สันนะครับ ของเดิมใน ไอ ซี ยู ซี วี ที เนี่ย แรงดันจะเป็นบวกนะฮะในห้องผู้ป่วยจะเป็นสองบวกนะครับ ตรงส่วนที่เป็นโถงกลางจะเป็นหนึ่งบวกนะครับ ส่วน ไอ ซี ยู สันเนี่ยเป็น เป็นบวกเดียว เพราะว่าเป็นโถงโถงเดียวกันทั้งหมดนะครับ ทีนี้ในส่วนของแนวทางการปรับปรุงนะครับ เราก็ปรับปรุงเพื่อให้โซนที่เป็นโซนผู้ป่วยนะครับ ตรงนี้ซึ่งแยกเป็นห้องย่อยๆเนี่ย อันนี้จะเป็นสองลบนะฮะ โซนที่เป็นโถงทางเดินด้านหน้านะฮะ เป็นหนึ่งลบ ตรงนี้ก็คือเป็น anteroom นะครับ ในส่วนของ ไอ ซี ยู สัน ถ้าเราไปดูของเดิมเห็นไหมครับ ของเดิมตรงนี้ โถงทั้งโถงจะเป็นโถงใหญ่จะเป็นโถงใหญ่โถงเดียวนะครับ แล้วจะมีห้องแยกอยู่สองห้องทางด้านนี้นะครับ ทีนี้เราก็เราต้องการ ที่จะทำเป็น anteroom นะฮะ เราก็กั้นตรงนี้นะฮะ เป็น anteroom หนึ่งลบนะฮะ แล้วเราก็กั้นพื้นที่ส่วนที่เป็นของผู้ป่วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงรวม ตรงนี้เป็นสองลบนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเตียงรวมครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องแยกหนึ่งนะครับ เป็นห้องแยกสองนะฮะ ก็จะเป็น เป็นสองลบเหมือนกันนะครับ ในโถงกลางที่เป็นโซนที่เป็นส่วนของเคาน์เตอร์พยาบาลนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นบวกนะครับ โดยที่ผู้ป่วยเส้นทางสัญจรของผู้ป่วยเนี่ย ก็จะเข้ามาในนี้แล้วก็วิ่งเลี้ยวเข้า ไอ ซี ยู นะฮะ สองฝั่งนะฮะ ส่วนที่เป็นเส้นทางเดินของขออภัยครับ ส่วนที่เป็นเส้นทางเดินของบุคลากรก็จะเดินเข้าด้านหลัง เข้าเคาน์เตอร์พยาบาลนะครับ บุคลากรออกจากในเคาน์เตอร์พยาบาลนะครับ ถ้าจะเข้า ไอ ซี ยู ซี วี ที ก็ออกทางนี้เข้า anteroom นะครับ แล้วก็เข้าห้องผู้ป่วยแต่ละห้องได้นะครับ ถ้าเป็น ไอ ซี ยู สันก็ออกทางด้านนี้ แล้วก็เข้าไปหาไปหาผู้ป่วยทาง ไอ ซี ยู นะ ก็จะมี anteroom ทั้งสองฝั่งนะฮะ อันนี้เป็นแนวทางการปรับปรุงนะฮะ ถ้าเราดูรูป อันนี้ก็คือรูปที่เป็นเคาน์เตอร์ในฝั่ง ไอ ซี ยู สันนะฮะ ซึ่งเป็นพื้นที่โล่งๆนะฮะ พอเราปรับปรุงเราก็จะกั้นนะฮะ นะฮะ ตรงนี้ก็คือแนวที่เรากั้นผนังมานะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือ anteroom ครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์พยาบาล นะครับที่เป็น nurse station นะฮะ ส่วนทางด้านตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของผู้ป่วย นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างแนวทางการปรับปรุงพื้นที่นะครับ เพื่อให้เห็นเป็นเป็นแนวทางว่ามันมีวิธีการปรับปรุง จริงๆมันไม่ได้เป็นรูปแบบตายตัว ขึ้นอยู่กับลักษณะพื้นที่เดิมที่เรามีอยู่ แล้วก็ความต้องการที่เราจะปรับปรุงว่าเราอยากจะปรับปรุง เพื่อใช้งานในรูปแบบไหนนะครับ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ย จะมีอยู่หลาย ๆ โรงพยาบาลที่ซึ่งนำไอตัว ไอตัวชุดพัดลมระบายอากาศชุดเล็กๆนะครับซึ่งมี HEPA filter ในตัวมันมาใช้งาน นะก็อยากจะ คุยเรื่องของข้อควรระวังในการใช้งานนิดนึงครับ เพราะว่าตอนนี้มีการใช้งานกันเยอะ เกรงว่าจะมีการใช้งานผิดประเภทนะครับ อย่างเช่นที่นี่นะครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ นะฮะใช้เครื่องปรับอากาศแบบธรรมดาเลย ติดตั้งอยู่ในห้องนะฮะ แล้วก็จะมีต่อท่อนะฮะต่อท่อดูดออกไป ไปเข้าชุดพัดลมระบายอากาศตัวเล็กๆนะฮะ ทีนี้เนื่องจากถ้าเกิดว่าในห้องนี้นะฮะในห้อง ในห้องผู้ป่วยเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่มี ไม่มี aerosol generating procedure นะฮะหรือ เอ จี พี นะฮะถ้าเป็น no เอ จี พี นะฮะก็สามารถใช้แอร์ตัวนี้ได้นะฮะ แต่ถ้าในห้องนะฮะ มี เอ จี พี นะฮะ aerosol generating procedure คือปุ๊บ ไอตัวเครื่องปรับอากาศชุดนี้มันก็จะใช้งานไม่ได้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศมันจะกลายเป็นอากาศหมุนเวียน นะอากาศมันเข้าไปหมุนเวียนผ่านเครื่องปรับอากาศแล้วก็พ่นออกมานะแต่เนื่องจากเครื่องปรับอากาศชุดนี้ ไม่ได้มีฟิลเตอร์ดีๆในการกรองนะครับเพราะนั้นอากาศปนเปื้อนทั้งหมดเวลาผ่านเครื่องมาแล้ว มันไม่ได้ถูกกรองไปไหนมันก็จะสะสมอยู่ในห้องฉะนั้นบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้าไปทำงานอยู่ในห้องนี้ ก็จะเป็นอันตรายไปด้วย เพราะว่าถ้ามี เอ จี พี ขึ้นมาเมื่อไหร่ มันก็คือ airborne นะฮะโควิดถ้าไม่มี เอ จี พี ไม่ใช่ airborne นะฮะเป็น contact กับ droplet precaution แต่ถ้ามี เอ จี พี ขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะกลายเป็น airborne precaution ทันทีนะครับ เพราะนั้นเวลาใช้งานต้องระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือตัวเครื่อง ตัวเครื่องระบายอากาศนะฮะตัวเครื่องระบายอากาศ ซึ่งใช้กันค่อนข้างเยอะมาก ตัวเครื่องลักษณะแบบนี้พัดลมจะเป็น single phase ก็คือพัดลมต่อกับไฟบ้านธรรมดาเลย นะครับซึ่งมันก็จะมีสวิตช์ เปิดปิดนะครับการทำงานแล้วก็มีไฟแสดงสถานะ นะฮะอยู่เป็นกล่องเล็กๆข้างเครื่องนะฮะ จะมีตัวนี้แหละฮะตัวนี้เป็นสวิตช์ ซึ่งปรับการทำงานนะฮะจะเห็นไหมฮะว่า เนี่ยมันจะมีก็คือ ลมน้อย ขออภัยครับไม่ใช่ลมน้อยต้องใช้คำว่าลมเบา นะฮะอันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นลมแรง เวลาที่ต้องการให้มันทำงานเยอะ นะฮะเราก็หมุนมาทางขวา ต้องการให้ทำงานน้อยก็หมุนไปทางซ้าย ทีนี้เนื่องจากเราเอามาใช้ในการระบายอากาศทิ้ง นะฮะลมที่ผ่าน ตัวนี้มันก็จะผ่าน HEPA filter ไป ทีนี้เนื่องจากว่าอุปกรณ์ควบคุมตัวนี้มันคือเป็นแบบ manual ใช้มือหมุน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลมมัน ผ่านฟิลเตอร์ไประดับหนึ่งฟิลเตอร์มันจะค่อยๆตันขึ้นเรื่อยๆ พอฟิลเตอร์มันเริ่มตันขึ้นเรื่อยๆ ลมก็จะผ่านฟิลเตอร์ได้น้อยลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะมีหน้าที่ต้องคอยสังเกตว่าลมมันค่อยลงหรือยัง พอลมมันค่อยลงแล้ว เราก็ต้อง มาหมุนตัวนี้นะฮะ เพิ่มการทำงานของลมเข้าไป ทีนี้ แต่ว่าใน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 ชุดนี้เป็นตัวอย่างอันนี้ฮะเอาตัวชุด ควบคุมเนี่ยฮะสวิตช์เนี่ยมาเรียงกันไว้ตรงนี้หมดเลย แต่ไม่มีตัวมอนิเตอร์ ไม่มีตัวไหนบอกเลยว่าลมมันค่อย หรือว่าลมมันแรงนะฮะฟิลเตอร์มันเริ่มตันหรือยังไม่มีการบอกอยู่ตรงนี้ นะฮะ ในห้องเนี่ยฮะส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าหน้าห้องเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ หน้าห้องก็จะเรียบๆเลย ไม่มีอุปกรณ์วัดแรงดันเลย ว่าในห้องเนี่ยเป็น negative อยู่เท่าไหร่ นะฮะเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยฮะวิธีการใช้งานแบบเนี้ยถ้าเราต้องการเอาไปใช้กับห้อง negative จริงๆ เราจะต้องติดตั้งเกจวัดนะฮะเกจวัดแรงดันอยู่หน้าห้อง นะฮะ นะฮะเกจวัดแรงดันอยู่หน้าห้อง เพื่อคอยดูว่าห้องมันเป็น negative มาก แค่ไหนนะฮะ เวลาที่ฟิลเตอร์มันตันเนี่ย ค่า negative pressure มันก็จะลดลงเรื่อยๆ เราก็มีหน้าที่มาหมุนตัวนี้ฮะเพิ่ม ส่วนจะเพิ่มไปมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่ว่าเราเพิ่มไปเพื่อให้ค่า negative pressure ในห้องเนี่ยฮะ ในห้องเนี้ย มันได้ตามที่เราตั้งค่าอย่างเช่นเราต้องการให้ลบห้าปาสคาล พอใช้ไปสักพักหนึ่ง pressure ก็จะลดลงจากลบห้าเหลือลบสี่ลบสามลบสองเราก็ไปหมุนเพิ่ม นะครับก็ตั้งให้มันขึ้นไปประมาณลบห้าลบหกลบเจ็ดก็ได้นะฮะแล้วพอใช้งานไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆลดลงอีกเราก็ไปหมุนเพิ่มอีกนะฮะ พอ ถึงจุดที่ เราหมุนมาที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะก็คือสุดที่พัดลมมันทำงานได้แล้ว แล้วแรงดันมันยังตกอยู่เรื่อยๆลบห้าลบสี่ลบสามลบสองลบหนึ่งอย่างเงี้ยฮะก็แปลว่าฟิลเตอร์มันตันแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ ทีนี้พอเปลี่ยนฟิลเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็แนะนำนะฮะ ทำ HEPA filter leak test นะฮะทุกครั้งที่เปลี่ยนฟิลเตอร์จะต้องทำ HEPA filter leak test เพื่อให้รู้ว่า HEPA filter มันไม่รั่วนะฮะมันจะได้ปลอดภัย เพราะว่าอย่างที่เห็นนะฮะ อากาศมันไหลมาในท่อเนี่ยฮะตาม ตามท่อเส้นนี้มาเลยผ่านเข้าไปในเครื่อง เข้าไปในเครื่อง เสร็จแล้วอากาศที่อากาศที่ถูกกรองทิ้งก็เนี่ยฮะก็จะทิ้งออกตรงนี้เลย นะฮะจะเห็นว่าตรงนี้ฮะ ก็จะเป็นบริเวณที่มีมีคนใช้งานอยู่ตลอดที่จอดมอเตอร์ไซค์มีคนเดินผ่านทางเดินนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะต้องมั่นใจว่าอากาศที่พ่นออกจากท่อตรงนี้ฮะเป็นอากาศสะอาดจริงๆนะฮะเพื่อป้องกันความเสี่ยงไม่ให้มันแพร่กระจายออกไป เพราะยิ่งถ้าคนตรงนี้เยอะถ้าอากาศที่ออกจากท่อตรงนี้มันมีการปนเปื้อน ความเสี่ยงที่จะกระจายไปสู่คนหมู่มากก็จะเยอะขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้มันมีความเสี่ยงทางด้านนี้ ที่กล่องชุดนี้เราก็ต้องมั่นใจว่า HEPA filter มันไม่รั่วนะแล้วก็เราจะรู้ได้ว่ามันไม่รั่วก็ต่อเมื่อเราทำ HEPA filter leak test นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานอุปกรณ์พวกนี้เบื้องต้นนะฮะซึ่งอยากจะให้แต่ละท่านเนี่ยไป รู้ข้อข้อควรระวังในการใช้งานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็นใช้กันเยอะมากนะฮะก็อยากจะให้ใช้งานได้ถูกวิธีนะครับจะได้ปลอดภัยแล้วก็ลดความเสี่ยง ในการแพร่กระจายนะครับ ก็ก็ขออนุญาตจบ การพูดคุยกันวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ